เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
ฟ้าใส ปวีณสุดา miss universe thailand 2019 ร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ไดมอนด์มาสก์ ภายใต้แบรนด์ บลิ้งบิวตี้ คุณเปลี่ยนเพื่อคุณ บริษัท บลิ้งบิวตี้ จำกัดภายใต้การบริหารงานโดยคุณกันต์กมล สหพาณิชย์กุล CEO แบรนด์ บลิ้งบิวตี้ และนายสรวิศ เหมวิจิตร cofounder มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่มีทั้งคุณภาพและความปลอดภัย โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติเพิ่มความดูดี บริ้งไบรท์ให้กับทุกคน เพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองในแบบที่ดีขึ้นไปได้อีก จึงใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบโลโก้แบรนด์ โดยใช้สัญลักษณ์เป็นนกนางแอ่น เนื่องจากนกนางแอ่นเนี่ยจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และพิถีพิถันในการทำรัง เช่นเดียวกับบริษัท บลิ้งบิวตี้ จำกัด ที่คัดสรรสารสกัดสิ่งที่ดีที่สุดมาใช้ในการผลิตสินค้า ส่วนพื้นหลังสีรุ้งหมายถึงความสร้างสรรค์ที่สวยงามในการทำผลิตภัณฑ์แบบไม่ซ้ำใคร และยังสนับสนุนให้มีความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกด้วย ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรก ไดมอนด์มาสก์ ภายใต้สโลแกน คุณเปลี่ยนเพื่อคุณ โดยมีคุณฟ้าใส ปวีณสุดา miss universe thailand ปี 2019 และสาวสวยสุดเซ็กซี่ คุณเอมมี่ อมรวรรณหรือเอมมี่ แม็กซิม พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ
ครับเป็นเหมือนความฝันของกันกันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ช่วยอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าใสมากๆที่แบบให้เกียรติมาร่วมงานกันครับ
ยินดียินดีค่ะ
ปกติกันกับแทนมีปัญหาผิวที่ sensitive ครับแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเข้าคลินิกหรืออะไรมันยังไม่ตอบโจทย์เราเรารู้สึกว่าสารบางอย่าง เราไม่ถูกกับใบหน้าของเราเราก็เลยลองปรึกษาแลบ ว่าโอเคสภาพผิวหน้าเราอะเป็นอย่างนี้ มีทางไหนที่จะพอที่จะรักษาได้แล้วก็ตอบโจทย์เราได้ เราใช้เวลาคิดค้นอยู่หลายเดือนครับ กว่าจะมีวันนี้คือผ่านกระบวนการมามากครับ ก็เลยรู้สึกว่าพอได้ของที่ดีอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ เลยตั้งราคาที่ไม่สูงมากจับต้องได้ครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าปัจจุบันตลาด beauty ใหญ่มากครับ การพยายามหาวัตถุดิบที่เข้ากับได้ทุกสภาพผิว กันเลยเลือกดอกคาโมไมล์มาใช้ในการที่ทำให้ผิวอะมีความปลอบประโลมลงครับ แล้วก็การรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยตอบโจทย์กับทุกสภาพผิวกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบรนด์เราน่าจะยืนได้ด้วยสารสกัดตัวนี้ครับ
รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆที่เอ้ยน้องๆสิ <laughs> ที่ให้ฟ้าใสมาที่นี่แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฟ้าใสมาร้อยเอ็ดด้วย แล้วก็พอถามถึงผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกนะคะ ก็ได้มีการคิดค้นมาหลายเดือนมากก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้โห ทดลองเองด้วยมีแบบมีหลากหลายสูตรที่ต้องกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยแบบยินดีด้วยค่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆน้องขอโทษค่ะ ดูแลเป็นอย่างดีมากตั้งแต่ไปรับที่สนามบินมาถึงจุดนี้ แล้วก็โอ้โฮดูแลเป็นอย่างดีมากรู้สึกอบอุ่นจริงๆค่ะ
มองเห็นเอมี่ด้วยเหรอคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานต้องขอบคุณคุณอ้ำแอบแซบก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาไม่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ ก็อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ เรื่องความสวยความงามนะมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวย และตัวเราเองเนี่ยอายุจะ40 แล้ว แล้วพอเราได้ลองผลิตภัณฑ์ หรือได้รู้จักกับบลิงแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันตอบโจทย์ให้เราได้ก็แค่นี้คือยินดีแล้วก็โอเคที่จะมางานมากๆค่ะ
การคาดหวังให้อย่างน้อยลูกค้าที่ได้ซื้อไปมีผลลัพธ์ที่พึงพอใจที่สุดครับ การยังไม่ได้คาดหวังถึง รายได้หรืออะไรแต่การอยากให้ผลิตภัณฑ์ของการอะได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับครับ มองไว้หลากหลายตัวเลยครับแล้วก็มีตัวที่กำลังพัฒนาสูตรกันอยู่ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยก็พัฒนาขึ้นมาตีคู่กับ Diamond Mask เลยแต่ว่า ยังไม่ลงตัวสักทีกันก็อันไหนที่กันยังไม่มั่นใจก็ยังไม่กล้าปล่อยออกมาครับช่วงนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายครับตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็สามารถดูข้อมูลได้ที่เพจหลักก็คือ Blink Beauty ครับแล้วก็ Line OA @blinkbeautyofficial ครับ
ค่ะก็มีอย่างหนึ่งที่เอมมี่อยากฝากน้องใหม่อะนะคะ คือมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่แอบคุยกับเขาเฮ้ยเขาบอกว่าเขาขายเนี่ยผมไม่ได้จะหวังรวยมาก หวังกำไรนิดหน่อย แต่อยากให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้น น้องๆ วัยรุ่นที่หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระซึ่งฮอร์โมนนะคะมันเป็นอะไรที่สำคัญกับเด็กๆมาก น้องบอกว่าผมอยากให้คนใช้แล้วกลับมาซื้ออีกเพราะด้วยราคาที่มันจับต้องได้จากกลางมาล่าง ดังนั้นเอมมี่อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนนักธุรกิจหน้าใหม่น้องๆคนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับยังไงกันก็ฝากผลิตภัณฑ์ Diamond Mask ภายใต้แบรนด์ Blink Beauty ด้วยนะครับ ขอโอกาสให้ได้ลองกับผิวหน้าของทุกคนแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
Meta News ครบสดทุกข่าว